จับ Cross Rhodes ครับผมอย่างเท่ <laughs> สะใจจัดอะ skin นักมวยปล้ำคนแรกใน Warzone เข้าเกมแล้วครับสำหรับโคดี โรดใน Warzone ซีซั่นห้าเนี่ยเรียกได้ว่าเน้นในส่วนของมวยปล้ำมาเป็นหลักนะครับซึ่งตัวละครแรกที่เข้ามาครับในส่วนของโคดี โรดครับวันนี้จะมาจัดกันก็อย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นใจของซาด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงห้าสิบบาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง พี ซี และใน mobile Termcodegame ก็รับเติมด้วยนะครับและตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับถูกลงกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับใครสนใจอยากเติม ซี พี ราคาถูกสามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับทาง Termcodegame ก็มีให้เติมด้วยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถจัดกันได้เลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับโดยในส่วนของแพ็คโคดี โรดนะครับ The American Nightmare ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมในนี้มันดูแบบมันดูล่ำมากเลยแต่พอแต่พอมาดูจริงๆมันดูแบบ มันไม่ล่ำเหมือนเอ้ยแต่แบบอ๋ออาจจะเป็นแสงและเงา <laughs> แต่ก็เท่อยู่
World champion and extremely handsome.
น
Need I say more?
ี่ เอาพูดยาวด้วยนะฮะนี่ฮะส่วนตัวละครครับแม่ดูดีจัดๆนะครับผม แหมใส่ที่นี่หลังด้วยนะหนูก็จะไป deadlift นะครับ <laughs> ผมก็อาจจะแบบไม่ได้ค่อยติดตามเท่าไหร่นะฮะเพราะว่านักมวยปล้ำแบบยุคใหม่แล้วนะครับโคดี โรดนะครับผมอ่าแล้วก็มีในส่วนของปืนครับ Nightmare Rich นะครับ Precision นะครับผมแม่พอเป็นภาษาไทยก็อ่านยากนิดหนึ่งนะก็เป็นในส่วนของคาเก้าแปดนะครับตัวปืนนะครับมีเอฟเฟกต์ในการยิงนะครับเมื่อ kill ได้จะขึ้นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะมันจะเป็นโลโก้โคดี โรดใช่ไหม อ่าเป็นแบบลายอเมริกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของแต่งครับแต่งมาครบห้าอย่างเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับแต่งมาสวยเลยปืนสีสวยมากเด่นเด่นเลยผมบอกเลยต่อไปครับผม Superi สี่สิบหกครับ The American Nightmare Arsenal นะครับผมมาดูส่วนของเอฟเฟกต์กันบ้างครับน่าจะเหมือนกันนะครับน่าจะเหมือนตัวคานะครับ อ่ายิงตายแล้วก็ขึ้นเป็นหน้าหน้านี่เหมือนเดิมหัวกะโหลกเคเท่อยู่แล้วก็มีในส่วนของแต่งครับนี่เลยฮะโอ้โหแต่งมาแบบ ไม่ใส่กระสุนเพิ่มด้วยนะฮะเน้นแต่งมาระยะใกล้เลยนะเนี่ยเพราะว่าของแต่ละอย่างนี่คือเน้นสู้ระยะใกล้เลยครับทั้งปากกระบอกปืนสั้นนะครับ เจ เค Cutthroat นะครับถือว่าเล่นระยะใกล้เป็นหลักเลยแล้วก็รู้สึกว่า scope จะมีลายแบบนี้ด้วยนะท่า finish ครับ Cross Rhodes นะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับของโคดี้ โรดนั่นเองนะครับผมแหมท่าก็ดูดูเท่ดีนะครับดูแบบกระแทกทีนี่คอแทบหักนะครับผมเข็มขัด The American Nightmare ครับอ่ ก็เป็นเข็มขัดที่โคดี โรดใส่นะครับผมสติกเกอร์อาวุธครับ The American Nightmare อ่าก็เป็นหน้าที่ตอนคิวได้นะครับขึ้นเป็นหน้ากระโหลกตัวนี้เลยนะครับผมเครื่องรางอาวุธครับ The American Nightmare นะครับและหน้ารอโหลดครับโคดี โรดครับหน้าโหลดผมว่าเท่มากเลยนะเออไปฮะจัดกันดีกว่าครับทุกคน มาครับผมเราจัดตัวละครมาแล้วเรียบร้อยครับสำหรับโคดี โรดครับมาดูในส่วนของปืนกันบ้างดีกว่าครับนี่ฮะในส่วนของซูเปอร์สี่สิบหกครับนี่เลยฮะ แหมลายปืนนี่เรียกได้ว่า เด่นชัดนะครับ โอเคลองยิงกันดูฮะอุ้ย เป้าเล็งเท่ดีนะ โอ้โหแต่งมาแบบ <laughs> แต่งมาแบบคล่องตัวมากนะแถมแถมตอนเล็งนี่ถือว่ามองค่อนข้างไกลเลยนะครับ มีเอฟเฟกต์นะ อ่ามีเสียงปืนด้วยนะ นะครับผมอ่ะอีกหนึ่งกระบอกครับในส่วนของน้องคาครับ นี่เลยฮะ โอ้โหสีปืนนี่คือแบบ <laughs> ถือปืนนี่คือเห็นแต่ปืนนะเด่นชัดมากๆครับผม ก็สวยงามครับ ดูเอฟเฟกต์ปืนกันหน่อย อ่า ในส่วนของเอฟเฟกต์กระสุนเดียวกันนะครับ ไหนมาลองยิงดูครับ scope อ่ะ scope นี้ถือว่าเป็น scope ที่มองง่ายอยู่ อ่าได้อยู่ครับผมไปลุยในเกมดีกว่าว่ามันจะโหดขนาดไหนครับผม มาครับผมลุยกันครับกับ Resurgence นะครับ Super Soul เหมือนเดิม อย่างแรกครับหาปืนก่อนครับ เปิดมามีคนนะดิ เดี๋ยวว่ากดไปก่อนหนึ่งตัวครับ ไม่ต้องชุบเพื่อนอ้าวชุบมาพอดีเอาเอาเอา โอเคเพื่อน โอ้โหเกือบเกือบได้เกือบได้เมื่อกี้ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ถ้าจังหวะไม่ได้โดดผมว่าน่าจะฆ่าได้นะ มาเก็บ loadout ครับเมื่อกี้คือเหมือนข้างบนยิงมาด้วยนะ ซ้ายก็เล็งมา โอเคมี snipe อยู่มี snipe อยู่ ดาวไปหนึ่งครับ ไม่โดน
Loot if you're interested.
reload ล้มไปหนึ่งสวย เอาให้ตาย ยัดมาใหม่ยัดมาใหม่ยัดมาใหม่ เพื่อนเราช่วยยิงอยู่เพื่อนเราช่วยยิงอยู่เอาเล่น snipe ให้เพื่อน สวยครับเฮ้ยหมดตี้เลยสวยสวย หมดแล้วเพื่อนมันตายหมดแล้ว เห็นแล้วครับ หนึ่งตัว
Throwing a stun grenade.
หัวแตกไปครับโอเค สวยครับอืมได้อยู่เก็บก่อนให้เรียบร้อยมีตัวหนึ่งตัว สวยครับ เห็นตัวละ โอเคไม่ลง กดไปก่อน บ้าเอ้ย reload โอ้โหโดนยิงอือหืออุ๊บ จากไหนอะอ๋อ เอ ที จี ฮะยิงมาโอ้โหยิงสบายเลยครับกระบอกนี้ โอ้ my god แล้วเราไปหมดทีมเลย ก็เล่นได้แหละแต่ว่าปืนมันแต่งมาแบบไม่ค่อยดีเดี๋ยวขอไปปรับใหม่ทีนึงแล้วกันนะ <laughs> อย่างแรกเลยครับกระบอกนี้ฮะถอดพันท้ายออกไปเลยฮะไม่ได้ใช้ครับ <laughs> magazine นับสี่สิบนัดครับไม่งั้นไม่พอจริงๆปากกระบอกปืนสั้นไม่ไหวฮะ ยาวหน่อยแล้วกันแล้วก็ใส่ในส่วนของของแต่งใหม่ด้วยนะ นี่ตัวนี้เลยอยากจะพยายามคงเอาไว้แล้วกันประมาณนี้นะแต่งมาแค่นี้น่าจะดีขึ้นเยอะแน่นอนนะครับบอกเลยว่านิ่งขึ้นเยอะส่วน sniper ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะฮะเพราะยิงไม่ค่อยโดนอยู่ <laughs> ไปก็ลุยกันต่อมาครับผมลุยกันต่อในเกมที่สองเหมือนเดิมครับซื้อปืนก่อนฮะตอนนี้แต่งมาแล้วนะจะจะดีขึ้นเยอะครับ <laughs> ข้างล่างคือคนเพียบเลย ฟังจากเสียงฮะ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ขอช่วยเพื่อนช่วยคนก่อนแล้วขอหน่อยทีครับเพื่อน จับ Cross Rhodes ครับผมอย่างเท่ <laughs> สะใจจัดอะ เฮ้ยสะใจอยู่นะผมเป็นท่ามวยปล้ำนี่คือสะใจเลยนะ ว่าไงเพื่อนอืม ไปครับผม reload โอ้ หนึ่งเพื่อนโทษที
I'm here to beat you.
ขอหน่อย Cross Rhodes ครับ หักคอโอ้โหโคตรเท่เย้ยประตู <laughs> สบายใจทุกคนได้ Cross Rhodes แล้วฮะ <laughs> เอาโหลดเอาอยู่ข้างบน เก็บโหลดแล้วจากเพื่อนแล้วเพื่อน <laughs> เพื่อน ล้ม
Don't worry, I got
ช่วยเพื่อนก่อนครับ เพื่อนเราเก็บไปอีกหนึ่งบ้างเมื่อกี้ แต่ว่า scope มันเล่นยากอ่ะจริง มีตัวปะมีตัวอยู่มีตัวอยู่ รอขึ้นมาครับ สวยครับมีปะ ไม่มี reload โอเค เหมือนผมมา last shot อะ <laughs> ผมยิงอะไรผมเนี่ยเกือบไปแล้วเย้ย <laughs> ยิงตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่งมาเศร้าเลย โอ้โหไม่ไหว scope เล็งยากมาก เออยากจริงไม่ไหวฮะ <laughs> เดี๋ยวขอปรับปืนอีกทีแล้วกัน รอบนี้ขอแบบนิ่งๆเลยแล้วกันนะฮะ <laughs> หลังจากใส่มาผมว่ามันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เอาแบบแต่งแบบเน้นนิ่งไปเลยสคง scope ผมว่าเล็งยากอะกระบอกนี้นะครับถอด scope มาใส่ตัว Cut Rod มาน่าจะยังดีกว่า อืมน่าจะเป็น อะไรที่ตัวเลือกดีกว่าแน่นอน <laughs> ส่วน snipe เนี่ยมีไว้ไม่ได้ใช้เลยครับ <laughs> เหมือนเดิม เออมันต้องแบบนี้สิวะถึงจะถือว่าปืนมีประโยชน์ โอ้โหดูดิ พอแบบถอด scope มาเล่นดีขึ้นเยอะเลย <laughs> มาครับผมแล้วที่ผมเอาจริง เอาจริงแล้วจริงแล้วมา โอเคมีปืนทักทีพวกคุณเอ้ยข้างหน้ามีทางขวามี ไปเพื่อนนี่ได้ได้ปืนเหมือนกันแม้ว่าจะมันจะไม่ใช่กระบอกเดียวกันก็เถอะ แต่เราได้แล้วกระบอกนี้มา เอาจริงจังเอาจริงจัง <laughs> เหนื่อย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 บอกเลยเอามีตูลงมาดิ ดีพี่ชาย สวยครับนั่นแหละขอหน่อยเพื่อนขอหน่อย จับเลยคอสคอสโรดไปครับผมไงหน้าสั่นไปดิขอสูโอ้ ลูกสองเย้ย เออเอาให้หมดมีเหรอไม่ต้องชุบอืม กี่ตัวเพื่อน โอ้โหไม่ไหว โอ้ โอ้เอา
Nothing compared
มาจากไหน <laughs> อันนี้คือมีปัญหาเดียวเลยครับ <laughs> จะเอาปืนมาใช้ยังไงอะ <laughs> ใช้ยากมากคือปืนมันแบบมันเป็นปืนที่แบบนะ ทั้งในส่วนของทั้ง snipe แล้วก็ ตัวซูเปริเนี่ยมันต้องยิงระยะใกล้หมดนะ snipe มันก็ต้องระยะไกลไปเลยซูเปริก็ใกล้ไปเลย โอ้สองตัวเนี่ยได้กระบอกอื่นมายิงยังดีกว่าเยอะเลย <laughs> ผมว่าเซตนี้ต้องเอาไปเล่นพวก Plunder พวกแบบ Battle Royale ครับ มาเล่น Resurgence เล่นลำบากครับ <laughs> หรือต้องเล่น Resurgence แบบใหญ่อะแบบนี้เล่นไม่ได้เลยเศร้าใจไปกด Plunder ดีกว่าครับ <laughs> เล่น Resurgence คือเหมือนมีปืนกระบอกเดียวครับถ้าเราเล่นแบบเก็บ loadout มาแบบ sniper ไม่ได้ใช้เลยครับเพราะว่ามันดำแคบด้วยนะครับไปไปลุย Plunder ดีกว่าครับผมไป let's go มาครับผมลุยกันครับกับ Plunder เออเปิดมาก็ยิงเลยมีคนมาอีกโอ๊ยอ้าวปาตันไม่ทัน พวกเราเอาอยู่พวกเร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 าอยู่ข้างบนฮะ สวยครับมีอีกมีอีก น่าจะมีอีกนะเมื่อกี้ที่ยิงมา ตายไปอีกอะหมู่ลบเรียบร้อยครับทีมไว้ไปแล้วฮะเออต้องแบบนี้นะได้ยิงหน่อย <laughs> น่าจะตูบปะ เอา
Requesting recon overhead.
ใช่ครับมีคนลงมาเพื่อน เออลงไปเลย โดนไปหนึ่งโอ้โหเข้าหัวด้วย
Now we are even.
โอเคครับเมื่อกี้เรียกได้ว่าเห็นเขาวิ่งมาฮะเล็งรอเลย โอ้ตูเยอะมากเลย เออซ้ำศพเนี่ยชอบเลยฮะ <laughs> โว้ยมีศัตรูปีนบันไดขึ้นมา โอเคเพื่อน ทำแล้วน่ะ โยนทำไม <laughs> แม่โยนศัตรูเสร็จปุ๊บเรียบร้อยโดนยิงตายเลยฮะ หนึ่งตัว โดนหนึ่งนัด ไม่ทัน ได้ปะ โอ้เยอะมาก มีคนเล็งมาโอเคครับผม แม่ปีนบันไดขึ้นมาแล้วก็ว่าเอ๊ะขึ้นมาใครเล็งมาฮะ <laughs> ศัตรูนี่เอง โดนก่อแตกไปหนึ่งฮะ ไปต่อลำบากอยู่แต่โดยส่วนตัวครับก็รวมๆครับเป็น bundle ที่ปืนแต่งมาก็โดยเฉพาะซูเปอรี่อะเล่นไม่ได้เลย <laughs> คือเล่นในเล่นในเล่นในพวกแบบ ไม่ได้เลยอะเพราะว่ามันเป็นที่ค่อนมันเป็นการแต่งมาที่แบบใกล้มาก sniper ก็เล่นได้แหละฮะถ้าคุณยิงแม่นพอนะโดยส่วนตัวคิดว่า เน้นซื้อตัวละครแล้วกันเนาะสำหรับโคดี โรดแล้วก็มาเล่นในส่วนของ skill skill เลยวะถ้าไม้ตายเออนะครับผมโอเคอันนี้มาด้วยกันใครชอบมวยปล้ำก็ อย่าลืมจัดกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นั้นทุกคน สวัสดีครับ